ลุงว่ามีพวกสัตว์ป่าไหมต้นไม้พวกนั้น
อาจจะมีนะ นก
เสียงหนูปะ หนูปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
แป๊บนึงเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ ไม่แรงเยอะเนาะ
เฮ้ยมันอยู่บนนู่น
โอ้ยนู่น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 
อยู่นู่น
มันดูท่าทีมันดิ
กูเป่าก็ล้มแล้ว
เป่าก็ล้ม
ไหนกูลองเป่ามังกรเนี่ย
นี่ด้วยแหละ
เป็นไงล่ะเป็นไง มันเป็นยังไง
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผม ก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็เป็นช่วงมืดด้วยนะทุกคนแล้วก็วันนี้ ผมได้นัดกับลุงเสกไว้นะก็คือเราสองคนใช่ไหม จะไป บริเวณที่เจอไอ้คนเลี้ยงผีบ่อยๆนะลุงเสกจะไปทำพิธีก็คือถ้าพวกมันเข้ามาก็คือแบบที่ลุงเสกคุยกับผมนะเขาจะเล่นแบบว่า เขาจะทำพิธีแบบ ผมก็ไม่เข้าใจเขานะแต่เขาจะทำพิธี คล้ายๆกับถ้าพวกมันเข้ามาในบริเวณนั้นใช่ไหมพวกมันจะแบบว่า เราจะตามพวกมันได้ง่ายว่าจะรู้ว่าพวกมันกบดานหรือว่าแอบแล้วก็อยู่บริเวณไหนเพราะลุงเสกแกก็บอกว่าลุงเสกไม่ได้ใช้ เลยนะใช้วิธีอะไรของเขานี่นานเหมือนกันแล้วทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาเป็นช่วง เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าลุงเสกที่ผมนัดไว้จะเจอหรือเปล่าแล้วก็ ตอนนี้คือฟ้ามืดมากทุกคนรู้สึกแบบว่าวังเวงสุดๆเลยนะทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกันเดี๋ยวนะครับทุกคน <coughs> ก็คือผม กินข้าวมาจากบ้านผมก็รีบเดินทางมาเลยก็มาถึงนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่ม กว่าๆแล้วนะไม่รู้ว่าจะไปถึงที่ไอ้คนเลี้ยงผีนี่ประมาณกี่โมงแต่ผมว่าจะทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหม ก็น่าจะปาไปเที่ยงคืนแหละเราจะแยกย้ายกัน ช่วงตี 1ตี 2หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ย มันก็แบบเห็นไม่ค่อยชัดนะผมต้อง ถือกล้องไว้ที่มือดีกว่าเนอะ ดูป่าตอนมืดดิดูดิ เดี๋ยวเรารีบเดินมาเลยดีกว่า แต่ผมนัดกับลุงเสกประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าๆนี่แหละเพราะว่าผมกินข้าวประมาณ2 ทุ่มนิดๆผมก็เลยรีบเดินทางมาเลยนะ โอ้มีนี่ คางคก แมลงเข้าปากนะ บรรยากาศที่นี่มืดมากเลยอะ แต่ทางนี้มากลางวัน เอ้ย กลางคืนนี่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกลางวันเลย กลางวันนี่คือมายังเหนื่อย มาตอนมืดนี่คือผมรู้สึกกลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบว่ากลัวแบบไอ้สิ่งลี้ลับอะไรหรอกนะ กลัวแบบพวกดักทำร้ายแบบพวกโจรป่าอะไรแบบนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ ผมบอกเลย เพราะว่าพวกนี้นี่มันมีบางกลุ่มนะทุกคน มันจะออกล่าตอนมืดๆ แบบพวกนายพรานนะโดนเยอะ พรานที่เข้าป่านะโดนบ่อย โดนกันเยอะเลยที่ผมเห็นอะ โอ้ยมีหนูด้วย ดูดูดู หนูท้องขาวนะ ดูดิ นี่เจ้าหนูน้อยออกหากินนะ โคตรไวอ่ะ มีเยอะทุกคน ผมรู้สึกมีหลายตัวนะ ลมไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเรารีบไปหาลุงเสกเลยดีกว่า ลุงเสกไม่อยู่นี่คือผมเสียเที่ยวเลยนะเนี่ย เมื่อกี้สะดุดตากับแสงไฟเลยว่ะ เมื่อกี้มันแบบวาบหนึ่งอะ ไม่รู้แสงไฟของใคร ต้องเข้าไปดูอะ แต่เป็นไฟขาวๆแบบผมเลยนะ จังหวะที่ผมเดินปุ๊บมันก็สะดุดตาผมเลย ไฟ อ๋อ เนี่ย ใครอะ สวัสดีครับ อ๋อ ลุงเสกนี่หว่า อ๋อ ลุงเสกรอผมได้เหรอเนี่ย ไป วันนี้เรามีภารกิจนะลุงนะ ที่ลุงบอกผมว่านะ ลุงจะพาผมไปทำพิธีตรงที่คนเลี้ยงผีเหรอ
ใช่ ข้าว่าข้าจะไปแถวนั้น
นั่นแหละ ผมก็มาตามนัดที่เรานัดกันเลยนะ ตรงวันนะลุงนะ ไป งั้นเดี๋ยวลุงเดินทางไปก่อนเลย
ไปกันเถอะ
ลุงมารอผมนานยังเนี่ยลุงได้เตรียมอะไรมาหรือยังเอากระเป๋าตุงมาเลยนะ
แล้ว
ไม่ไงผมกลัวแบบเจอระหว่างทางเจอนู่นเจอนี่ไง มันก็อันตรายนะ ช่วงมืดเลยถ้าเป็นช่วงกลางวันนี้ผมไม่กลัวเลยนะเนี่ย แล้วไอ้สองคนนั้นลุงให้กินข้าวหรือยัง
กินรับหมดแล้ว
โอ้หลับไววะ3 ทุ่มก็หลับแล้วดู
ชวนมันมามันก็ไม่มากัน
แต่ ดูก่อนนะลุงอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะถ้าเราไปทำพิธีอะไรเสร็จใช่ไหมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะตื่นกี่โมงเพราะว่าถ้าเราไปถึงนู่นก็น่าจะดึกแยกกันก็น่าจะดึกอีกเนาะ
ไปแล้ว
ก็ เดี๋ยวผม ลุงไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้สองคนนั้นไปกับผมไอ้บุญน้อยกับไอ้หมวกแดงนะ มันมีเด็ก ไม่รู้ใช่หุ่นพยนต์หรือเปล่าลุงเนี่ยผมจะถามลุงลุงพอจะรู้จักไหมเนี่ยเดินไปก็ได้ คือแบบว่าไอ้หมอผีพวกเนี้ยไอ้คนเลี้ยงผีแบบนี้ใช่ไหม แบบมันมีเด็กสองคนแบบว่าเอาเด็กมาคนหนึ่งนี่มัน เป็นหุ่นพยนต์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะลุงแบบสร้างขึ้นมาเองเลยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ดิไอ้สัตว์เป็นเด็กอะ
เอาใช่ไหมก็คือแต่งตัวคล้ายๆกันเลยเหมือนผมก็ไม่เจอมันบอกลูกน้องใหม่มันบอกผมอะนะ ก็คือมันมาฝึกลูกน้องใหม่มันด้วย แต่เด็กพวกนั้นมันพูดแบบว่า บางคำก็ถูกนะบางคำก็แบบว่า บางคำก็พูดเป็นภาษาอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่อง มดกัดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ มันลุงเกาตลอดทางเลย นั่นแหละ คือมันเอามาเพิ่มนะมันรู้สึกว่า มันสู้เราไม่ไหวใช่ไหมเฮ้ยลุงระวังนะ มันก็เอาลูกน้องมันมาเพิ่มอะแต่ผมจะให้บุญน้อยจัดการ กับไอ้หมวกแดงนะเพราะว่าผมเจอ ลีลาการต่อยมวยไอ้หมวกแดงไปละสุดยอดอะ
บุญน้อยนี่มันก็มาเล่าให้ฟังไอ้โมอวดว่ามันไปสู้กัน
เออไหนมันอวดประมาณไหนลุงผมอยากได้ยินอ่ะมันไปอวดลุงว่าอะไร
โอ้ยอวดว่า อวดมาทีบเอ็นหมอนั่งกระเด็นกิ้งเป็นลูกขนุนเลย
<laughs> ใช่อ่ะโอ้ขี้โม้จริงนะ แต่มันก็ทำได้นะผมก็ช่วยมาด้วยมันไม่เป็นไรเลยครั้งเนี่ยแต่ ผมพลาดอย่างหนึ่งเลยดิพลาดไปถีบหัวมันทีหนึ่ง มันร้องอวยเลย
โอ้มันเลย
เออ
จะมาอวดได้เลยโอ้รอบนี้ผมไม่มีแผลก็มา
เออ แต่แผลมันเริ่มหายแล้วนะมันไม่ให้ดูเลยทุกคน
มดก็เยอะจริงๆ
<laughs> มดโคตรเยอะเลยแหละ เราต้องเดินทางไปอีกไกลเหมือนกันเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราชิวๆอยู่นะลุงนะ เราชิวอยู่แล้วหรอกสองคนอะ วันนี้ทั้งคืนแน่นอนทุกคนเดินทั้งคืนแน่นอนแหละไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมง ต้นไม้ใหญ่ลุง ไปดีๆ ลุง กอไผ่กอเบ้อเร่อเลย ลุงว่ามีพวกสัตว์ป่าไหมต้นไม้พวกเนี้ย
อาจจะมีนะ พวกนก
เสียงหนูปะ หนูปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
แป๊บนึงนะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะ แมลงเยอะเนอะ
เฮ้ย
โอ้ย นู่น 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 เฮ้ย มึงคือใครเนี่ย
มึงใครวะเนี่ย
เฮ้ย ไหนลุงดูดิ ใคร คนเหรอ ฮะ
มึงเป็นใคร
คนธรรมดาเลยมึงเนี่ย
แล้วพวกมึงจะไปไหนกัน คนธรรมดาอะไรมาอยู่
ทำไม มึงจะถามทำไม พวกจะไปไหนก็ได้ดิ มึงเป็นใครเนี่ย กูไม่เคยเจอมึงเลยนะเนี่ย
กูก็เป็นชาวบ้านไปนั่นแหละ
ชาวบ้านเหรอ ลุงว่าใช่ไหม
กูว่าไม่ใช่แล้ว
โอ้ย แมลงเยอะว่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไหนชาวบ้านไหนมึง ชาวบ้านนี่ทำตัวยังไงวะ ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนแหละ อยู่ที่มืดๆ แบบเนี้ย
ไม่ใช่
พวกมึงเข้ามาทำอะไร
พวกกูมาทำอะไรมึงไม่ต้องรู้หรอก
ขอไปดูแมลงเข้าคอ เออ ไม่ต้องรู้ แมลงเยอะจังวะลุง ผมขอวางไฟฉายไว้นะ มา มา มา
ดูทรงเหมือนจะไม่ใช่คนแน่
เออ เนี่ย ลุงว่าคืออะไรวะ ผมไม่เคยเจอมันเลยนะ
เป็นปอบตาโขนแล้ว ลุงว่า
ลุงว่าคืออะไร
ผีโพงวะ
ใช่ปะ
มันน่าจะมาหาจับกินกบอะไรแถวนี้แหละมั้ง
อ้าว เอ้ย แปลว่ามัน มึงว่ามึงใช่ว่ะ มันบอกเงียบปากไปเลยเนี่ย
ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อะไรมาเป่าอะไรของมึงเนี่ย
มึงนั่นแหละอยากจะโดนเป่าเหรอ รู้จักกูไหม
เออ มึงเคยเจอไหมเนี่ย ผมว่ามันทำ แล้วมานั่งรอใครเนี่ย กูอยากรู้อ่ะ
ก็มาหาจับกบเขียดกินแถวนี้แหละ
มันเริ่มบอกแล้วว่ามัน
เออ
ตอนนี้กูชักไม่อยากกินกบแล้ว
ทำไมไม่อยากกินกบ อยากกินตีนเหรอ
มึงลงมานี่มา ลงมา
กินพวกมึง
มึงลงมาสิ
โดยเฉพาะไอ้แก่
จัดการแม่งเลยว่ะ
ไอ้แก่ มึงเชิญลงมาเลยมา ลุงมันบอกลุงว่าโดยเฉพาะไอ้แก่นี่
มึงว่ากูไอ้แก่งั้นเหรอ
โอ้แค่นี้มึงก็ล้มแล้วมึงจะเอาแรงที่ไหนมาสู้พวกกูวะ
แบบมึง สามสี่คนก็
ไหนมาลุงมาเดี๋ยวผมถือไฟฉายให้ลุงมา
สงสัยมันอยากจะลองของไหว
ผมว่างั้นแหละดูมันดูท่าทีมันดิ
กูเป่าก็ล้มแล้ว
เป่าก็ล้ม
ไหนกูลองเป่ามังกรนี่
ไอ้คนนี้ด้วยแหละ
เป็นไงล่ะเป็นไง มันเป็นยังไง
ผมรู้ทางลัดลุงผมรู้ทางลัดมึงมานี่ ได้ไหมลุงได้ไหม ได้ป่ะ
ยังไม่เจอมันแล้ว
ฮะ ฮะ
มันไปไหนแล้ววะ
อ้าว ลุงไม่เจอมันกะ
ข้าก็ตามมันติดๆมันนี่แหละ
มีรูหรือเปล่า เอาลุงเอาไฟฉายส่องก่อนนะ
มันหายไปไหนแล้วนะ
มันมีรูหรือเปล่า ไหนไหนไหน
ข้างบนนี่ก็ไม่มี
อ๋อลุงไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนี
กูรู้นะว่ามึงแอบแถวเนี้ย ใต้หินนี้หรือเปล่าวะ อ๋อนี่ มีรอยน้ำอะไรวะเนี่ย เหมือนน้ำเมือกเลยไม่รู้อะ
ที่ยังเห็นมันอยู่เลย
เป็นหนึ่งเลย เฮ้ย มึงหนีกูไม่พ้นแน่นอนนะเว้ยกูบอกไว้เลยนะ
มึงโดนกูของกูไปมึงรู้สึกยังไง ไหนบอกจะเป่ากูให้ล้มอะ
มันหายไปไหนวะ
ลุงก็ไม่รู้
เมื่อกี้ผมยังเจอมันมาตรงนี้แบบ
ลุงก็ตามมันติด
ไม่ถึงวิ ไม่ถึง2 วิเลยนะทุกคนหายไป
เฮ้ย บนนี้เหรอ
มันเป็นต้นไม้เปล่าวะ
อยู่บนต้นไม้หรือ ลุงก็เห็นไม่ทันเท่าไหร่
มึงอยู่แถวนี้มึงส่งเสียงมาเลยนะถ้ามึงเด็ดอ่ะ
ที่ลุงไม่มีไฟลุงเลยตามไม่ทันเท่าไหร่
<laughs> ก็ผมถือไฟลุงเลยนะ โอ้โคตรเสียดายเลย แล้วคือมันไวด้วยมันหายไปเลยอ่ะ
นึกว่าจะแน่นี่วะ
เฮ้ยมึงออกมาดิ
แอบอยู่
ผมว่ามันแอบว่ะ นี่พงนี้ก็พงใหญ่นี่ว่ะ
ลุงว่ามันไม่น่าจะไวขนาดนั้นหรอกมั้ง
ผมว่างั้นแหละผมว่ามันอยู่ในต้นไม้ในพุ่มหรือเปล่า เมื่อกี้มันโดนลุงทำอะไรมันเมื่อกี้ผมเห็นลุง ไปหนึ่งนะ
ลุงก็ใช้อาคม
เดี๋ยวต้อง รูเนี้ยมันข้างในเนี่ยมันมีโพรงนะแต่มัน ไม่น่าจะแอบได้ว่ะ เดี๋ยว ถ้ามึงรู้ตัวมึงระวังตัวไว้เลยนะ รอบนี้มึงอาจจะหนีพ้นนะ แต่รอบหน้าถ้ากูเจอมึงเมื่อไหร่นะ มึงไม่ต้องห่วงแน่นอนนะไอ้โพง
มึงไม่รอดแน่บอกไว้นะ
มันคือผีโพงใช่ไหมแหละลุง
ใช่มันผีโพงแหละ
ยังไงยังไงมันก็ต้องมาหากินเขียดกินกบแถวนี้แน่นอน
นี่ห้วยแบบเนี้ยมันมีปลา มี
เนี่ยมีปลานะทุกคนดูดิ
มันก็มาหากินแถวนี้แหละ
ผมว่าบนต้นไม้ว่ะ
มึงอยากจะลองดีอีกเหรอวะ
เว้ย แมลงก็เยอะจัง เข้าป่าผมหลายรอบแล้วนะ ไอ้เวยนี่เดี๋ยวมึงระวังตัวไว้เลยนะมึงอยู่ตรงไหนมึงระวังตัวไว้เลยนะ เดี๋ยวขากลับลุงตอนที่เรากลับมาทางนี้เดี๋ยวเราเช็คอีกสักรอบหนึ่งนะ มันอยู่แถวนี้แน่นอนเนี่ย
ไม่รู้มันกล้าจะออกมาอีกไหมโดนกูไปนะ
ถ้ามึงเจอกูเมื่อไหร่มึงออกมาหากูได้เลยนะ กูผ่านเส้นนี้ประจำนะเว้ย เมื่อกี้มันโยนอะไรไม่รู้มันน่าอยู่บนต้นไม้เนี่ย เฮ้ยแต่มันไวนะ ไป
ไว้
ลุง เราไม่ได้มาสนใจมันอยู่ละไปเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อดีกว่า เวนี้ปล่อยมันไปก่อน
กูเจอมึงอีกรอบนะ
กูไม่เคยฝากไว้กับใครกูฝากมึงไว้ก่อนนะ
กูไม่ปล่อยมึงแน่
นี่ มึงอาจจะอยู่ในกอไผ่กอนี้สักที่หนึ่งแต่กูไม่เห็นมึงนะ มึงระวังตัวไว้ให้ดีๆนะไอ้หนุ่ม เนี่ย มันยังเยาะเย้ยเราเขย่ากอไผ่เขย่ากิ่งไม้อยู่นะลุงนะ
เออมึงไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวกูกลับมา
เออมึงเขย่าไปเลยเขย่าไปเลย อ๋อมีการเยาะเย้ยเขย่าเลยนะ
เอาสักทีดีไหมไหนไหนลองนี่ไหน
ลุงไล่โยนดูดิ
อะไรวะ หัวมึงอยากแตกเหรอวะ
หัว ถ้าตัวนี้ไม่เหลือแน่นอนลุง มึงระวังตัวไว้เลยนะมึงอ่ะ ไปลุง
มึงกวนตีนผิดคนแล้ว
เออ ไปงั้นเดี๋ยวทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกัน ไอ้เวรนี้ ไอ้ลุงยังไงต้องมาเก็บว่ะมันโยนกลับมาว่ะ ไปลุง งั้นทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่า
ดีนะวันนี้ไม่ใช่วันของมึง
งั้นเจอกันคลิปหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปด้านหน้าเพราะว่าไม่รู้ว่าด้านหน้าเจออะไรบ้างนี่แค่ ทางลงมาห้วยเส้นแรกที่ผมผ่านประจำนะยังเจอไอ้หมอเนี่ย ผมว่าระหว่างทางไปนี่คงจะเจออะไรอีกเยอะแน่นอนนะลุงนะ ไปงั้นเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับบ๊ายบายครับ